ก็แค่ยิ้มสวยแค่ดูดีตาเป็นประกายก็แค่นี้ทำไมฉันจะต้องหวั่นไหวบอกหน่อยสิแค่เธอนั้นเลียนเกินคนไหนน้ำหอมกลิ่นชวนให้หลงไหลเธอไม่ได้มีอะไรให้มันน่าปอสักนิดสันอะไรกันสันสู้สันสู้ตั้งหาก ห่วงแต่เธอนั่นละเดียวถูกฉันบอกรัก ขึ้นมาแล้วจะรับมือไม่ทันไม่ทัน
เมื่อกี้เนี่ยท่านรองอภิรันไปตรวจแล้ว คนของผมขึ้นไปเปิดคลิป แต่งชุดสากลเรียบร้อยหน้าตาดีกว่าคุณจตุพรอีกครับ แล้วไม่ได้พกอาวุธ
ถ้าโลกนี้คุณสุเทพหน้าตาดีผมว่าประเทศนี้คนหน้าตาดีทุกคนเนี่ย
กลัวที่ไหน เกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้เลยก็ยังไหว แต่อยากถอยมาดูเธอก่อนนะกลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว เธอเลยอยากถอยไปซะก่อนนะเดี๋ยวรู้กัน นะ กลัวที่ไหน
คุณสุภชัยโพสุขรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำรงตำแหน่ง หน้าที่ต่อไปนะครับ
กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่